เริ่มเนาะ อ่าครับอ่าหยิ่นวอร์วันนี้มาร่วมงานอะไรยังไงบ้างคะ
ก็มาร่วมงานกับโอริโอเนี่ยนะครับ แล้วก็โคกับโปเกมอน จริงโปเกมอนนี่ อยู่กับเราตั้งแต่เด็กน้อยจนผมว่าทุกรุ่นก็ได้เล่นนะ
อ่า
เพราะว่าโตมาแล้วก็ยังเห็นแบบเด็ก ๆ ก็ยังเล่นอยู่
ค่ะ
ซึ่งก็นั่นแหละดีถือว่า ก็เป็นเกียรติมากครับที่ครั้งหนึ่งได้มาร่วม
อ่าวอล่ะขอหนึ่งกับงานวันนี้
จริง ๆ ก็รู้สึกสนุก แล้วก็ดีใจครับ เพราะว่าจริง ๆ ผมก็เลี้ยงโปเกมอนไว้ตัวหนึ่ง
ชื่ออะไรครับ
เออ
ธาตุดิน
ชื่อ
เซโมโตคังงิ แต่ตอนนี้ส่งไปเทรนเนอร์ไปไปฝึก
อ่า อ่าแล้วอย่างโอริโอล่ะเราแบบว่า ปิดครีมจุ่มนมอะไรอย่างนี้มาตลอดหรือเปล่า
จริงผมว่า ผมยังถามคอนเซปต์อยู่ว่ายังเป็นคอนเซปต์เดิมอยู่ไหมแบบที่เราจะจำกันได้ว่าบิดชิมครีมจุ่มนมเคยลองไหมฮะ
ผมลองทุกรูปแบบครับ
เออยังไง
กินแบบ เปล่าๆ จุ่มนมแป๊บเดียวกับจุ่มให้ละลายไปเลย
แล้วก็กินแล้วก็
ใช่
เออ
แช่แช่เย็น
ได้หลายรูปแบบมากครับ
เราชอบแบบไหนอันไหนอร่อยสุดอันไหนเป็นแบบทีเด็ด
ถ้าเป็นผมเลยผมจะชอบเอาไปแช่เย็นก่อนโอริโอแช่เย็นนะนมก็เย็นแล้วก็จุ่ม
อ่า
แล้วก็กินมันจะแบบ กรุบกรุบอ่ะมันจะไม่ใช่กรุบที่กรอบอ่ะมันจะ
อ๋ออ๋อมันจะ
เย็นเย็นด้วย
มีความเย็น
ออกไปทางไอติมอ่ะความรู้สึกผมนะ
อ่าแสดงว่าชอบแบบว่าเย็นๆอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะพี่วอล่ะ
ใช่
ผมชอบจุ่มจนให้ ข้างนอกอ่ะ มันละลายนิดนึงครับ นิ่มๆนิดนึงจนแบบจะย้วยแล้วอะก็เอาเข้าปาก เพราะครีมมันจะยังจะแบบว่าแข็งอยู่ มันก็จะแบบ
เราสวนทางกันเหรอหรือยังไง
ใช่ผมผมค้นพบวิธีนั้นแล้วก็
บางทีพลาดก็ไปอยู่ก้นแก้วละ
ใช่ถูกใจ
เออ
ถูกใจมาก
อย่างนี้คือให้แฟนๆไปลองได้เลยรับรองว่าแต่ละคนคือเคล็ดลับอันนี้คืออร่อยแน่นอน
ลองได้เลยครับ
ควรลองครับ
ใช่
จะเตรียมเก็บการ์ดกับเขาด้วยไหมคะ
อ่า
ฮะ
เขาเตรียมเก็บการ์ดสะสมอะไรต่างๆ เตรียมด้วยไหมเรา
เก็บหมดครับ ใครทำตกอยู่ผมเก็บ
เออ
หมดเลย
ไม่ใช่แค่การนะตรงตัง
แมวรัก
ตรง
ตรงอะไรเอา
แล้วแบบ <laughs> อ่าฮะอ่ะแล้วรสชาติใหม่ของโอริโอล่ะเออเป็นยังไงบ้างเราเราชิมหรือยังนะ
ชิมแล้วชิมแล้วแกะ
เป็นยังไง
แกะดูคือแบบหอมหอมออกมาเลย
กลิ่นหอมก่อนเลยใช่ป่ะ
คือทีมงานทักมาเลยว่า เฮ้ย ใครเอากล้วยมากินในห้อง คือคือคือ
อ๋อผมเองผมเอาพกใส่ถุงมา
อ๋อ อ้าวก็นึกว่ากินโอริโอไม่ใช่
ไม่ใช่กินโอริโอนะครับ
ครับกิน
แสดงว่า
กินโอริโอ
โอริโอ
เขาถึงใช่ไหมแบบว่าเขาทำถึงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ อร่อยแล้วก็ออกออกมาคือมันเข้ากันมากๆครับ
อ่
โอริโอ
ไม่ว่าจะ
า
ช็อกโกแลตเนาะ
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ก็ก็อร่อยครับ
อ่าฮะอ่าแล้วของยินเราเป็นยังไงชอบไหมรสนี้รสชาติใหม่
เช่นกันก็ลองลองเหมือนกันนะผมเนี่ยผมเลยเป็นคนแกะแล้วเดี๋ยวบอกพี่เขาก็ทักก่อนเลย
แล้วได้กินไหมได้กินไหมแกะแล้ว
ได้ได้ได้กินด้วยครับ
นึกว่าโดนแย่ง
นี่ก็มันมีสามชิ้นพอดีแล้วก็แกะหนึ่งแล้วเขาก็ขอกินด้วยก็ได้ลอง
อ่าอ่าแล้วชิ้นที่สามใครกิน
นั่นน่ะสิทำให้ผมเกิด
เออ
ชิ้นที่สาม
คำถาม ใครกิน
ชิ้นที่สามผมได้มิว แล้วผมเก็บไว้
หนูหนูมีแค่ปิกาจู
อ๋อกดรสกล้วยอ่ะ
ได้แล้วก็
รสกล้วย นึกว่าไปแกะไอ้นี่ไง รสนี้ซะอีก
ถ้าให้เลือกรสกันล่ะคะ แต่ละคนคิดว่าเพื่อนเราเหมือนรสอะไร
อ๋อ
แลมโบ
ออริจิกับกล้วยก็ได้แค่สองรส
เออ
รสอะไร ผมรู้สึกว่าเขาเหมือนรส อะไรล่ะ
เออ
อะไรดีอ่ะ
Original ครับ
เพราะ
ก็มีแค่ให้เลือก
ไม่อันนั้นน่ะหมาผมเหมือนเหมือน original ขาวดำ
เออ
เอาหมายเป็นพรีเซนเตอร์ปะ
มันเป็นเนี่ยหลงไปจุ่มนม
แสดงว่าตอนกินนึกถึงไม่ดีเพราะขาวดำเงี้ยนึกถึง
รถรถแซมเมอร์
ผมมองแซมเมอร์แล้วนึกถึงโอริโออยู่แล้วครับ
รถ
เพราะมันสีขาวดำ
ไปเรื่อยไปเปื่อยมากเลยอยากจะเล่นอะไรเล่น
แล้วแล้วคุณเหมือนเหมือนอะไร อยากอยากเหมือนอะไร
เหมือนอะไร อ่ะงั้นผมรสกล้วยก็ได้ตูลูเลย ออกส้มๆเหลือง
เขาเหมือนรสช็อกโกแลตมากเลยครับ
ๆทำไมอ่ะ
เพราะว่าแบบเข้มแล้วก็เข้มข้นช็อกโกแลต
เออ
เหมือนตอนนี้ที่เขาแบบฟิตปั๋งนะ
อันนี้คือชม
เข้าเทรนเนอร์
อันนี้คือชม
ใช่ครับ ต้องบอกว่ามันเข้มข้นเหมือนโอริโอรสช็อกโกแลตแน่ลงมาได้ ไปนู่นแล้วลงมาได้
ได้ไหมยอมรับไหมยอมไหม
เขาไหลมาขนาดนี้ผมต้องให้นะ
ต้องให้
ไหลไหลมาแล้ว
อ่าโอเคอาฝากดีกว่าค่ะฝาก OREO Pokemon
ครับก็ฝากนะครับ เป็นเป็นแคมเปญที่ผมเชื่อว่า คือมันมันเป็นกระแสมาก ๆ เลยนะแบบว่าบูมมากแล้วก็ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากกับการเล่นลายที่
อ่า
อยู่ในขนมอ่ะคือคือผมชอบไอเดียนี้มากก็อยากให้ทุกคนร่วมสนุก แล้วก็สะสมกันแล้วก็ไปลองรสใหม่กันได้ครับ รับรองว่าอร่อยแล้วก็ถูกใจทุกคนแน่นอนครับ
แล้วก็มีของ rare ด้วยก็คือมิวผมเคยเห็นในเพจที่ช่วงก่อนเนี้ยช่วงก่อนที่จะจะมีอะไรเงี้ยก็มีขายเหรียญมิวกันในราคาแพงๆเลย
ใช่ อืม
แล้วก็มีเพจไปเล่นตลกว่าอะไรนะผมเพิ่งเห็นว่าเล่นกันกินไปแล้วครึ่งชิ้นนับไหมครับ
เอออันนี้เราจะไปเก็งกำไรด้วย
มีออกแนวเก็งกำไรด้วยครับเติบโตมากเลยเหรียญมิว
คุณต้องหาไอ้นี่แล้วนะแบบ ไอ้
ตาปั๊มเหรอ
ไม่ที่เก็บไว้อะที่ผงอะไรกันความชื้นอะไร
เอออ่าอ่าโอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวเตรียมเตรียมกันอ่ะงานของเรายังไงซิ
ซีรีส์ใช่ไหมครับ
เออ
ก็เวิร์กช็อปอยู่ครับ
ใช่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ละเตรียมเตรียมแค่ไหน
เออ ผมว่ามันเตรียมตัวเราเองมากกว่า
อืม
ใช่เพราะว่าเอาตรงๆบทเนี่ยทางทีมยังไม่ให้พวกเราดู
อ่าจริงเหรอมันเป็นความลับขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ผมว่าน่าจะค่อนข้าง secret
อ่า
พอสมควรกลัวกลัว
ขนาดเราเป็นคนเล่น
ใช่ครับเราเราเป็นคนเล่นยังจะนั่นน่ะสิครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเราทำอะไรบ้างอะเราเวิร์กช็อปเขาเขาให้เราทำอะไรบ้าง
เอ่อผมว่าเวิร์กช็อปที่นี่ก็คือคือมันมีมันแบ่งไว้แล้วแหละว่าตอนลงกับบทลงอันไหนแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะไม่ได้สอนว่าแบบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองหรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ deep พอสมควรครับเวิร์กช็อป
ซีในเรื่องไหน
อธิบายไม่ถูกอ่ะ
นี่ทางนู้นคิดอยู่วอคิดอยู่
ก็คือเรื่องเรื่องพื้นฐานด้วย แล้วก็เรื่องที่เราขาดอยู่ตรงที่เรื่อง action
อ่า
เรื่อง acting การ action ที่เราไม่ได้มีพื้นฐานจากตรงนี้เลย เพราะว่าเราไม่ได้เล่น action จ๋ามา วิธีการ save ตัวเอง
ครับ
วิธีการล้ม
อ่าใช่
วิธีดูคือคือ เหมือนเริ่มปูพื้นฐานใหม่ตั้งแต่โครงสร้างของกระดูกเราว่า ว่าการถ่วงน้ำหนักมันอยู่ตรงไหนใช่ครับ
แข็งแรงพออะไรเออต้องมีแบบว่าล้มยังไงให้หล่อไหม ต้องมุมไหนยังไง
มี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 ก็ก็ล้มยังไงแบบเชิงเชิงกล้องเชิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เรียนรู้โครงสร้างของร่างกายเพื่อที่จะไม่ได้เล่นแค่ action อย่างเดียวครับ เล่นศาสตร์ศาสตร์การแสดงแบบวิธีอื่นก็ก็ใช้ได้คือปรับโครงสร้าง
ดูรู้สึกหลายหลายหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
เราแบบว่าไม่ไม่ไม่แบบเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่เขาจะบอกบทเราเมื่อไหร่จะอะไรยังไงไหมอะมีแบบนี่ตรงนี้ไหม
ผมว่าเร็วๆนี้
ก็มีตามๆอยู่ครับ ก็ นั่นแหละ
คือทำไมมันถึงต้องเป็นความลับขนาด
ผมก็อยากจะรู้
คือกลัวหลุด spoil หรือว่าอะไร
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน แต่ว่าคิดว่าน่าจะแบบ plan กันมาแล้วแหละ ก็เลยอ่ะไม่อยากเข้าไปแทรกแซงเพราะว่า
อ๋ออาจจะมีแผนในการออกหนึ่งออก
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
สองใดๆอะไรอย่างงี้แล้วเรามีความกังวลอะไรไหมคะ
เออ กังวลตรงไหน ของผมก็จะกังวลเรื่อง คือในเรื่องมันปูมาให้เก่งเกิน ใช่ใช่มันก็อาจจะต้องต่อสู้เก่งหน่อย ผมก็ช่วงนี้ผมก็ไปเรียนเทควันโด
อ๋อมีหน้าเมื่อกี้ที่วอบอกว่าฟิตมากช่วงนี้เป็นช็อกโกแลตเลย
เป็นมากเป็นมาก ใช่ครับ
ใช่ครับ เรียนช่วงนี้ก็ไปหาหมออยู่ ไม่ใช่คือคือศาสตร์เนี้ยมันมันเป็นมันเป็นศาสตร์ที่ต้องตัวอ่อน ผมก็ถามคุณครูแล้วว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดผมมาฝึกตอนนี้แล้วยืดได้เลยอ่ะเขาบอกก็พูดตรงๆว่าจริงๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าคนถ้าตัวอ่อนมันต้องทำตั้งแต่เด็ก แล้วแล้ว
อันนี้เราไม่ได้เลยเราไม่อ่อนเราสะพานตัว
คือคือมันอ่อนถ้าถ้าอะไรมันมันพอเป็นไปได้ครับ
ตัวม้วน
แต่ถ้าจะให้แบบอ่อนถึงขั้นแบบนักแข่งเลยผมว่าอาจจะต้อง ต้องพยายามเข้าไปอีกอะไร
แสดงว่าเราเลยต้องเวิร์กช็อปตรงนี้หนักหลายเพราะว่าหลายหลายด้านด้วย
ใช่ ก็ไปก็ไปเรียนแยกเอาก่อนฟิตเนสอะไรเงี้ย
แต่วอไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาตัวอ่อนอะไรอย่างนี้
ก็มีครับ มีมีต้องต้องปูพื้นฐานตรงนั้นด้วย แล้วก็ไปเรียน เรื่องต่างๆ ที่ต้องใช้เพิ่มอย่างเช่นแบบ บทผม character ผมมันจะเป็นคนที่ต้องปลอมเป็นคนอื่นด้วย เพื่อจะแบบซอกแซกเข้าไปโจรกรรมอะไรบางอย่าง ก็ต้องมี trick ในการอาจจะเป็นถ้าเกิด เป็นนักสับไพ่ก็ต้องไปเรียนสับไพ่เพิ่ม เป็นนักต้มตุ๋นเป็น
อันนี้ spoil หรือเปล่าอันนี้ spoil อะไรหรือเปล่า
นายธนาคารเป็น อ๋อมันอยู่ใน pilot หมดแล้วครับ ผมผมผมพูดมาละเอาถ้าพูดแค่นี้ดีกว่าครับ
ใช่
<laughs> พอดูปีนี้ใช่ไหมปีนี้ได้ดูไหม
ปีนี้ครับยังแผนยังไงก็คือปีนี้
ครับ ใน plan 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 ไว้
ปีนี้ปลายปีนี้
แต่ทุกความแน่นอนมันก็มีความไม่แน่นอน
เอาละ
เนี่ยเขากรี๊ดเลย จะพูดความไม่แน่นอน
ใช่อาจจะไม่ใช่เราเรามาต่อดีกว่าครับ
อ๋อ
<laughs>
แอบถามเลยเหมือนแอบไปเห็นมาเรื่องวาเลนไทน์
ครับ
เออยังไงซิ
วาเลนไทน์ใช่ไหมล่ะ
เออ
ในรายการใช่ไหมฮะ
เหมือนเออเห็นว่ามีใครทำ
เกมคัตเตอร์
พี่วอใช่ไหมทำลิปสติ
อ่าผม ทำลิปสติกให้
ยังไงซิ
ก็ ก็ตอนนั้นก็รายการก็คือ หาของขวัญให้กันในวันวาเลนไทน์ว่าจะหาอะไร เขาก็แบบว่าวาง แพลน ให้เราแยกกันไปเลย จะหาอะไรก็หาไปคือ
เป็นความลับไปเลย
ใช่ครับ ผมก็เลยคิดว่า เออ มันก็มี ตอนนี้มันมีรายได้พอที่จะซื้อทุกอย่างได้แล้ว คงจะซื้อให้แล้วก็คงจะแบบว่า เออ ซื้อเองได้ อันไหนจำเป็นก็ซื้อเอง แต่ว่าไอ้เรื่องที่มองข้ามไป ใช่ เขาก็รวย รวยแล้วอะ
สาธุครับ รับพลังงานรับพลังงาน
นั่นแหละ แต่ว่าเห็น จึ๊กหนึ่งที่เขาแบบว่าชอบทาลิปมัน ไป ไปขึ้นเครื่องบินเขาก็จะเก็บลิปมันของสายการบิน
พี่วอสังเกตขนาดนั้น
ก็ก็ใช่เพราะว่าจริงๆมันก็ดีนะคือเราไปทำงาน fan meet จริงๆลิฟต์ที่ตั้งแต่ fan meet ปีที่แล้วนะ
อา
เพราะว่าเราเวลาไปทำงานเราก็จะนั่ง business class ใช่ไหมครับตรงนั้นมันก็จะมี
อ่า
ชุดแปรงฟันมีอะไรเงี้ยผมก็เลยเอ้ยมีลิปมันเรากลับไปได้เนี่ย
ของทั้งหลาย
อา
จริงโลชั่นเนี่ยถ้าเอากลับได้ผมเอากลับแล้วนะ
อ่า
แต่ก็
อาใช่
ใช่แล้วก็เอาลิปมันมาใช้แล้วเอ้ยใช้ดีก็เลยเอาติดมา
อ่าแล้วเราเราก็เลยต้อง
ก็เลยแบบ คือลิปมันอันนั้นมันเป็นลิปมันที่ไม่มีสีเลยไงครับผมก็เลยแบบ
อืม
อา ถ้าเกิดเขา ทา เห็นทาแล้วปากจะออกซีด ๆ นิดหนึ่ง ก็เลยแบบไปปรุงเองดีกว่าว่าให้มันสีแบบออกปากดูสุขภาพดีนิดหนึ่ง
ปรุงเอง
เราก็เลยไปทำเอง
คือเราอะอยากให้ลิปมันเขาใช้แต่ว่าให้มีสีหน่อยจะได้แบบว่าหน้าสดใสอย่างงี้
ใช่แล้วเวลามันกระชั้นชิดมาก ๆ ครับ ผมก็เลยไม่ ไม่รู้ทำอะไร ลิปแล้วกัน
แต่เรา
อาเห็นเขาใช้จริง
เราไม่เคยทำหรือว่าเรา
ไม่เคย
แล้วทำไมแบบไม่ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะง่ายยากหรืออะไรยังไงเลยไหม
ไปก่อน
ไม่ที่สำคัญ
ไปก่อน
ไปก่อน
น่ะรู้ได้ยังไงว่ามีคือผมอะผมอะไม่รู้ว่ามันมีสิ่งนี้บนโลกนะจริงๆ
เออใช่ เป็นพี่พี่ซื้อเราเป็นพี่พี่ก็ซื้อเรา
รู้ได้ไงวะ
ตอนแรกอะผมจะคิดไว้ว่าแค่ทำงานคราฟต์ ไปทาสีอะไร
เออเออเออ
แล้วเขาอะบอกว่ามีทำสร้อยข้อมือ โอ้ ธรรมดาไป วาดรูปอาจจะไม่ทันการ แล้วก็มีทำลิป ผมเลย เฮ้ย มีทำลิปด้วยเหรอ โอเค เอานี้แหละ
เซอร์ไพรส์ไหมตอนให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน
มันมัน
ไม่ธรรมดานะ
มันจึ้งเลยฮะมันแบบว้าวเพิ่งรู้ว่าประเทศไทยเราสามารถทำลิฟต์ได้ในเวลาอันอันสิบห้านาทีอันครึ่งชั่วโมงอันอะไรเงี้ยแบบแล้วไม่มีความรู้เลยไปทำอะไร
อา เออ
อะไรเงี้ยอ๋อพอพอไปดูฟุตก็อ๋อเขาก็แนะนำให้แบบ
ใช่ๆส่วนผสม
ใส่อะไรตามอะไรตาม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มันแปลกใจไหมว่าเฮ้ยเขาเขาอยู่ๆมาทำลิปให้เราเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
ฟังเหตุผลก็ไม่ค่อยแปลกใจครับเพราะก็
ชินแล้ว
เรื่องเรื่องสายการบินผมว่าผมอาจจะไม่ได้ซื้อลิฟต์แบรนด์อื่นมาใช้บ้าง <laughs> บางทีมันก็หมดไปแล้วเราขี้เกียจไปซื้อมาใช้
มันใช้ได้นานแค่ไหนคะอันนี้
คือแท่งมันใหญ่เท่าเนี้ยครับ
แล้วแล้วมีสองแท่งด้วยนะ
น่าจะใช้ ใช่
จริงเหรอก็คือให้มาแบบว่าไม่ต้อง
ใช่ ว่าว่าจะถามอยู่มาทาก่อนนอนได้ไหม
ทาได้มันมัน
ทาได้ใช่ไหม
มันเป็น
ตื่นมาปากแห้งนิดนึงฮะก็เผื่อเผื่อเราทาตอนนอนไปด้วยเลยไอ้ตัวที่ไม่มี
สี
เออ
สีอ่ะ
สีจากธรรมชาติ
เออ
คือมันคือลิป ลิปมันที่แบบแทนสีเข้าไป
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นเหรอ
คือมีกลิ่นครับ มีกลิ่น คือเขาใช้แทนกลิ่น แต่มันมาจากธรรมชาติ มันไม่ มันจะไม่มีน้ำหอม ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นมัน มันคือใช้บำรุงปากได้ด้วยครับ มันไม่ใช่ลิปที่แบบทาที่ออกสี
เราจะต่อยอดกับลิปมันของเราไหมคะ
ใช่
จะต่อยอดกับทำขายเผื่อหมูยอ
อยู่ๆเป็นเป็นเป็นธุรกิจไปเลย
ทำขายเลยเหรอครับเป็นธุรกิจไปเลย
เผื่อหมูยออยากได้
ไม่ไม่แน่ ถ้ารอให้ผมเก่งก่อน
แต่มันแป๊บเดียวเองนะสิบห้านาทีเราสามารถไปคิดค้นอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าลักษณะพี่วอลดูแบบ เจ้าประดิษฐ์ประดอยทุกอย่างเหมือนกันนะ
ประเทศเรามีอะไรอีกหลายอย่างเลยครับผมเพิ่งทราบครับผม
บันพ่อมาทำเลย
เอา ให้ให้ให้ปั้นไปก่อนนะครับ
มีมีแผนอย่างอื่นอีกไหมคะนอกจากอันนี้แล้วเหมือนเราแบบติดอกติดใจการทำอะไรพวกนี้หรือเปล่า
ก็ก็ชอบเพราะว่ามันมันได้ลงมือทำแล้วพอเราลงไปทำแล้วมันเห็นขั้นตอนกระบวนการทุกอย่าง มันทำให้สิ่งสิ่งนั้นอะพอเรารู้ที่มาที่ไปแล้วมันมีความสำคัญมากขึ้นนะครับว่าว่ากว่าเราจะทำได้ พอเรียนเรียนรู้ขั้นตอนอ่ะ มันก็ทำให้สิ่งนั้นมันดูพิเศษ ชอบทำอะไรที่แบบเห็นแล้วมันพิเศษขึ้นมาใช่
ว้าวเหรอแบบเอ้ยสำหรับโดยเฉพาะไม่มีของขายไม่มีของคนอื่นอะไรเงี้ย
อยากเรียนรู้ที่มาที่ไปว่ามันเกิดจากอะไร
อ่าไม่ไม่ชวนไปด้วย
แล้ว ไปไหมล่ะ
อยู่แถวนี้นี่ใช่ไหม
คุณจะ ใช่อยู่อยู่แถวนี้เลย
ไม่ได้เออ
ไม่เพราะว่าเราเห็นบอกก็เมื่อกี้หยิ่นบอกว่าเอ้ยประเทศเรามีทำอะไรได้อีกเยอะแยะอะไรเงี้ยเออ
ใช่เผื่อมีอะไรอีกอะอยู่ๆแบบ
มีอะไรอยากทำไหม ชวนกันไปทำ
มันโล่งมากครับแต่แต่ ต้อง ต้องลองดูว่ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างจริงๆลิฟต์นี่แปลกใหม่มากนะสำหรับผม
เซอร์ไพรส์เรียกว่าเซอร์ไพรส์ที่เซอร์ไพรส์เขาได้เลยแบบเนี้ย
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
แล้ว
เออ
แล้วพี่หยิ่นให้อะไรพี่วอ
ผมให้เอ่อถุงมือฟิตเนสไปครับกับสนับเข่า ใช่เพราะว่า
ซึ่งทำเอง
ทำหลักปักเองเลย
เพราะอะไรเพราะอะไร
ซึ่งทำเองป่ะ
ทำเองไม่น่าทันอันนี้ของจริงเลือกเองเนี่ยเลือกเองมี
เลือกเอง ที่มาที่ไปยังไงคะเนี่ย
ที่มาที่ไปคือเขา ไปเที่ยวนี่แหละเราไปเที่ยวแล้วเหมือนเขาพูดเรื่องเข่าเรื่องอะไรคือจริงๆผมสังเกตมาสักพักนึงแล้วเราไปถ่ายรายการมาอะไรเงี้ย บางทีไปถ่ายธรรมชาติแล้วเดินลงทางชันอ่ะ เขาบอกว่าโอ้ยเข่ากูอะไรเงี้ย <laughs> มีมีบ้างมีบ้าง
มันชันไง
ขอท่านั้นหน่อยได้ปะขอขอท่านั้นหน่อยยังไงนะ
คือคือเวลาเดินอย่างเงี้ยจริงๆ
เออ
ถ้าเดินนานๆอ่ะ มันมันจะเป็นแรงเฉือนของเข่าอะนะ
อ่าเอา
มันมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ขาลง
ใช่แล้วผมกลัวว่าเข่าผมมันจะสึก
ไม่มีอะไรมาลอง
ใช่ผมก็เลยจะเดินผิดผิดท่ากับคนอื่นไปหน่อยเพื่อ save เข่า
เออ
แล้วผมก็เลยไปเดินอย่างนี้ เดินลงข้างๆ เพราะว่าผมเห็นคนแก่เดิน
อ๋อ มันก็ท่าแปลกๆเนาะ
เสร็จแล้วมันช่วยได้ แล้วคนทุกคนก็ล้อผมว่า
ฟิลฟิลปูท่าปูอะครับ
ทุกคนก็ล้อผมว่า มึงเดินอะไรของมึง แต่ว่าผมก็แบบ คือมันเป็นเป็นท่า
เราก็ save ไว้ก่อน
save จริงๆแล้วไม่มีใครเชื่อ แล้วเขาก็บูลลี่ผม ใช่บอกว่าผมเดินอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยนั่นแหละเอามา
เออ
คิดไตร่ตรองก็เลยอ่ะ
น่าจะเหมาะ
เห็นเตะบอลด้วยแล้ว เวลาทำอะไรจะชอบใส่สุดไปก่อนอยู่แล้วแล้วค่อยมาเจ็บที่หลัง ก็เลยอ่ะเอาไปใช้ แต่คิดว่าน่าจะไม่สบายตัว
แต่ได้ใช้ยัง
ใส่ไปแล้วแล้วถอดถอดเลยครับ
ถอดเลย
ถอดเลย
ก็คือยังไม่ได้ไปใช้งานจริง
ใช่ มัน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 รัดอะแล้วเรา มันทำให้เราวิ่งไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดฟิตเนสธรรมดาผมว่าทำได้ ไปตีเทนนิสไปตีอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ปกติหยิ่น-วอร์จะซื้อของขวัญแบบนี้ให้กันตลอดอยู่แล้วปะ
ปกติเราให้ของซึ่งกันและกันตลอดอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะเห็นสังเกตกันทุกอย่าง
จริงๆ เอ่อ ก็เรียกว่าเหมือนใช่นะเพราะว่าเหมือนเราจะต้องให้ตามแคมเปญอยู่แล้วด้วยด้วยบางทีด้วยงานด้วย
ไม่ไม่แคมเปญสิอะไรเงี้ยแบบ
คือ
หรือแบบไม่รู้จะให้
ไม่คือคือพอมันให้อย่างนั้นอะเราให้ด้วยใจมาอยู่แล้วนึกออกไหมมันไม่ได้ให้เราไม่ได้ให้การแสดง
อ่าอ่าอ่า
มันก็มันก็ให้อยู่แล้วบวกกับ พอมันให้ไปแล้วเดี๋ยวจะให้ถี่ไปหน่อยแล้วคนอื่นไม่ได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นน้อยใจไปหมดที่ผมไม่เคยซื้อของให้ วรดลหรือ Another Boy เลยนะ
เรื่องของเขาไหมไม่เป็นไร
ใช่อะไรเงี้ยก็เลย เดี๋ยวมันจะเกินไปหน่อยคือตอนนี้ก็ก็ก็ให้แล้ว
อ่า แต่ก็คือเราก็ให้กันและกันตลอดคือส่วนใหญ่จะสังเกตว่าแบบ
ใช่ครับนอกแคมเปญก็จะมีแบบของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยที่จะต้องแบบคัดสรรหน่อย
อา
เครียดทุกปีว่าอะไรวะ
เออที่คือหลายปีแล้วมีแบบกลัวไหมว่าแบบเฮ้ยแล้วจะเอาอะไรอีกดีวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ฝั่งนู้นก็อาจจะรอดตัวนะเพราะเขาทำเอง
ตัน จริง ไอเดียบรรเจิด อีกนิดนึงผมซื้อที่ดิน
อุ๊ย
เอ้ยยิ่งใหญ่เกรียงไกร
พร้อมพร้อมหนี้สิน
พร้อมให้
เออ
ให้ไอ้นี่ต่อ ผ่อนต่อ
เอา <laughs> เราไม่ได้อยากได้ด้วย
ที่ดินเลยนะคืออะไรอยู่ข้างๆกัน
อะไรนะ
อยู่ข้างๆกัน
เออซื้อแล้วผมไปขออยู่ฟรี ให้
วางแผน ได้ไหม
อ้าว
นี่ไอเดียสร้างสรรค์
อา สร้างสรรค์มากครับ
อ่าอ่ะเห็นมีเรื่องแฟนมีตเนาะที่เดี๋ยวเราจะไปมาเก๊า
ไป
ไปแล้วไปมาแล้ว
เอาไปมาแล้ว
มาแล้วครับไปมาแล้วครับ
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีครับได้เจอแฟนๆชาวชาวจีนอะไรเงี้ย จริงๆเราน้อยน้อยครั้งมากที่มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้มี งานที่นู่นบ่อยๆ
อืม
ก็ดีครับไปก็เหมือนคลายความคิดถึงอะจริงๆเป้าก็อยากจะไปในหลายๆที่แหละเพียงแต่ว่าปีนี้เราเราทั้งหลายมีภารกิจที่ต้องทำถ้าเกิดไม่มีเหมือนปีที่แล้วมันก็อาจจะ ไปในหลายๆประเทศได้อะไร
แต่ว่าปีนี้มีเจอแฟนๆหรือว่าปีนี้เดี๋ยวทุ่มถ่ายทุกอย่างแล้วไม่ได้ไป
ใช่ผมว่าน่าจะต้องทุ่มถ่ายแล้วแบบไม่ได้เจองานจนงานนอกบางทีก็อาจจะ ต้องผมว่าต้องติดต่อผู้จัดการเลยว่าได้ไม่ได้หรืออะไรยังไง
มีอย่างอื่นอีกไหมมีอย่างอื่นที่ยังแบบ ในปีนี้ที่ได้เจอแน่นอนอย่างเงี้ยนอกจากซีรีส์ มีใครคิดถึงเพลงของ วอร์บ้างไหม
ก็ มี แพลน คุยไว้อยู่ครับว่า จะทำเพลงต่อไปครับ แต่ว่าจะมากี่เพลงเนี่ยต้องเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ปีนี้ได้ฟังแน่ๆอ่าเรามีส่วนร่วมอะไรยังไงไหมวางแผนแล้ว
ได้ฟังแน่ ๆ
spoil นิดนึง
มีส่วนร่วมเข้าไปทำดนตรี
ต้องลองไหม
ทำ
ก็คือเขาเดินเข้าไปดีดเดินเข้าไปดีดกีตาร์หนึ่งสาย
จะจะจะต้องร้องเองแหละ
เออ
ซึ่ง ช่วยทำดนตรี
จบ อาจจะมี
อีกนิดนึงอีก